อ่ะเอาใหม่ครับเมื่อกี้มันหลุดนะครับมันหลุดเมื่อกี้มันหลุด มันหลุดครับขอโทษครับมันหลุด มา ใครอยากไลฟ์กับโฟกนะครับขออีกสามคนเท่านั้นเดี๋ยวโฟกจะสุ่มเอานะครับเดี๋ยวโฟกจะสุ่มนะครับ เดี๋ยวโฟกจะสุ่มนะครับรอคนดูแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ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 มา ถึงสองพันคนละมันเท่ากับ แต่อยากไลฟ์กับคนนี้จังขอไลฟ์กับ <laughs> สวัสดีครับ
ใครจะ สวัสดีครับ
<laughs> ทุกคนครับอันนี้คือเพื่อนโฟกเองนะครับชื่อยุ่งนะครับผม
ถือว่าไม่ใช่ผู้โชค
โอเคถือว่า
ไม่นับว่าเป็นผู้โชคดีแล้วกันนะ
โอเคไม่นับว่าเป็นผู้โชคดีใช่ไหม คือยุ่งอะครับยุ่งจะเป็นคน
ไม่นับ
เขาเรียกว่าไงเป็นคนแบบ เบื้องหลังให้กับโฟกหลายๆอย่างนะครับในด้านที่ดีนะ
บ้าง
ในด้านที่ดีใช่ไหมยุ่ง คือถ้าคือถ้าสมมติไปตามงานอะไรเงี้ย
ในด้านที่ดีครับทุกคน
คือได้ คือถ้าไปตามงานเงี้ยคือถ้าถ้าหาโฟกไม่เจอคือให้มองหายุ่งครับ ยุ่งอยู่ที่ไหนคือโฟกอยู่ที่นั่นยุ่งนี้คือชื่อคนนะครับไม่ใช่แบบยุ่งวุ่นวายนะครับใช่ไหมฮะ โอเค
ใช่นะฮะชื่อยุ่งเออก็ยุ่งยุ่งวุ่นวายนั่นแหละความหมายเดียวกัน
อืมนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปคุยกับแฟนคลับก่อนนะ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีบ๊ายบาย มาเดี๋ยวผมจะสุ่มคนต่อไปนี่กำลังหลับตาเลือกนะครับปึ๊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 บหนึ่งสองสามหยุด กำลังรออยู่นะครับชื่อ เอ็น เอฟ เอ็กซ์ ทู โอ อันนี้คนที่ คนที่สามนะครับ
สวัสดีค่ะพี่โฟ
สวัสดีครับน้องเป็นรุ่นน้องใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจากที่ไหนครับผม
เออจากอุดรค่ะ
โอ้เป็นคนอุดรธานีนี่
<laughs> ค่ะ อยากให้พี่โฟกไลฟ์ในวีบีอีกจัง
สะ อืมครับผมไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไลฟ์นะครับ
พี่โฟกให้กำลังใจสอบหน่อยได้ไหมคะใกล้จะสอบแล้วค่ะ
ครับ กำลังใจสอบ ก็ สู้ๆนะครับผมก็ขอให้ตั้งใจสอบ ให้ได้นะครับก็ ทำเองก็ได้ครับไม่ให้ติดศูนย์ติดรอแล้วก็ ขอให้ อืมประสบผลสำเร็จ ทำไมขอให้ ได้ในคณะที่อยากเข้านะครับผม
โฟกค่ะขอแคปหนึ่งรูปได้ไหมคะ
อืมไม่ได้ครับหนึ่งบาทครับ
โอเคค่ะ
ล้อเล่นแคปได้ครับแคปได้ แคปได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณครับมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังดูอยู่ไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าขอให้ตั้งใจเรียนนะคะรักพี่โฟกติดตามพี่โฟกไปนานๆนะคะ
ครับ ครับหมายหมายถึงบอกแบบอีกหนึ่งพันเก้าร้อยคนที่กำลังดูอยู่ครับ
ก็ขอให้มีแต้มบุญได้อะไรกับพี่โฟกนะคะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้มาขิงกันเลยนะครับขอบคุณครับไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม <laughs> เมื่อกี้เสียงกรีดใช่ไหมครับ เหลืออีกกี่คนนะครับเหลืออีกสองคนนะครับ มาเดี๋ยวตอบคำถามอีกสักสองสามคำถามก่อน พี่โฟคะขอ how to เปิดใจเรียนวิชาฟิสิกส์หน่อยค่ะ อืมโฟกว่าเปิดใจเรียนวิชาฟิสิกส์ วิชาฟิสิกส์มันเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับ อืมปฏิกิริยาเคมีอะไรอย่างงี้ใช่ ฟิสิกส์ชีวะ อืม ก็ ก็ อธิบายยากครับในเรื่องของการเปิดใจ เพราะว่า ถ้าให้ ถ้าใจเรามันไม่รักอะครับมันก็ไม่เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า ทำยังไงให้มัน ไปควบคู่กันได้ มากกว่าจะดีกว่า เพราะว่าเปิดใจเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลมากกว่าครับ รักก็คือรัก อืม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 นั่นแหละครับประมาณนั้น ห้าร้อยเคแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับคะ อืมเมื่อเช้าได้มีแถลงการออกไปแล้วนะคะว่าบอกว่า ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนโฟกที่ทำให้ยอด ไอ จี ยอดติดตามเนี่ยถึง ห้าแสน คนนะครับแต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับยอดติดตามมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ติดตามเราทั้งหมดเพราะว่ามันก็มีหลายช่องทางใช่ไหมครับทั้งคนที่ ติดตาม ไอ จี เราติดตาม Facebook เราอันนี้แค่ในสื่อออนไลน์นะครับยังไม่รวมเกี่ยวกับ คนที่เขาเจอเราแต่เขาไม่จะติดตามเรา ติดตามเราทางไหนหรือเขาดู เราผ่านทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยโฟกเลยอยากบอกว่า บางทียอดติดตามมันก็ไม่ได้ไม่ไม่แน่ไม่นอนไปซะสำหรับทุกๆอย่างเท่ากับการที่ เราได้มาเจอกันเราได้มาพูดคุยกันเราได้แบบ มามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโมเมนต์ร่วมกันอะไรก็ ก็ขอบคุณครับนอกจากคำว่ารักมีคำว่าอะไรอีกอ่ะ ก็คำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ ถ้ารักโฟกมาแค่ไหนถ้ารักโฟกมาแค่หนึ่งส่วนสิบก็ขอให้ ได้กลับไป คูณร้อยเลยละกัน ก็เท่ากับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มโอเคเอาไว้ ไม่รู้เรื่องอ่ะเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแหละยิ่งดึกยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง ก็รักนั่นแหละไม่พูดอะไรมากรัก คำเดียวตลอดไป นะครับ คำถามนี้น่าสนใจ พี่โฟกัสจะเก็บตังค์ยังไงไม่ให้ตังค์หายครับ ขั้นแรกเลยครับผม ถ้าได้เงินมานะครับเอาไปฝากที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้บ้านครับที่ มีเครื่องรับฝากเงิน นั่นแหละครับ ตังค์ของเราก็จะไม่หายไป และปลอดภัยที่สุด หรือ เอาฝากไว้ที่ ไม่ได้ฝากไว้ที่เพื่อนไม่ได้มันจะหายเอาไปฝากไว้ที่ธนาคารครับดีที่สุด หรือว่าน้องต้องการจะสื่อว่าพี่โฟกัสเก็บตังค์ยังไงให้อยู่คะหรือเปล่า นะครับผมก็เก็บไม่อยู่เหมือนกันครับผม ใช่แล้วนะครับ
ดำเนินการเรียกร้องให้ขอความช่วยเหลือจนเกษียณแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานรัฐเข้ามาทำ มันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ครับวนเวียนไป จนชุมชนเราทำเขื่อนทำอะไรเองร่วมกับทางอบตหน่วยงานเอกชน ก็ป้องกันได้แค่บางจุดครับก็อยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเนี่ยครับโดยตรง แล้วก็แก้
Latin America fan, we love you. Excellent work. Thank you.
ชาวบ้านยังบอกอีกว่าหากปล่อยปัญหา
มีแต่คนขอลอตเตอรี่อ่ะคือทุกคนงงมาก น้องโฟกอู้กำเมืองให้ฟังหน่อย หรือแนะนำตัวเป็นกำเมืองได้ก่อเจ้า ได้เจ้า สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโฟกนะครับ หรือเรียกว่า folktagram ก็ได้ เป็นคนจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ขอฝากเนื้อฝากตัวเอาไว้กับกู้กู้คนตี้น่าฮักตัวนะครับ มา เรามาถึงผู้โชคดีคนที่สี่ของเรานะครับ หลับตาครับ เลื่อน หนึ่ง สอง สาม หยุด <coughs> ชื่อคุณน้องน้ำตาล สองเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ กำลังรอ กำลังเชื่อมต่อ
โอ้ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ครับ สวัสดีน้องน้ำตาลใช่ไหมครับ เอ้ย น้องอารีดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอนแล้วหรือยังครับผม
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตรงไม่ได้ว่าหนูจะนอนแล้ว
รบกวนหรือเปล่าครับ ถ้ารบกวนเดี๋ยวพี่ไปก็ได้นะฮะ
พี่โฟคะ
ครับ
คือ หนูอยากเรียนต่อนิเทศแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามปลายจะต้องต่อสายไหนค่ะ
อยากเรียนต่อนิเทศแต่ว่าไม่รู้ว่ามปลายต้องต่อสายไหน เอ่อ พี่ต้องบอกก่อนครับว่าคณะนิเทศศาสตร์นะครับ มัน มันกว้างมาก ก็เลือกเรียนเป็นสายวิทย์ก่อนก็แล้วกันก็ได้ครับ ถ้าน้องยังไม่แน่ใจ เพราะว่าด้วยระบบของการศึกษาไทยมัน มันบังคับอะครับผม แต่ว่า ถ้าพูดในแง่การศึกษานะครับ ถ้าพูดตามลู่ทางของมันเลยก็คือ เลือกเรียนสายวิทย์ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราออกจากสายวิทย์มาเนี่ย แล้วเรายังเกิดอยากเข้าคณะที่ไม่ใช่สาย ที่ยังเป็นสายวิทย์อยู่ มันก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าได้ แต่ถ้าสมมติเราเลือกเรียนสายศิลป์ปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีโอกาสน้อยมากหรือไม่มีโอกาสเลยที่จะได้กลับเข้าเรียนคณะที่จบจากสาย สายวิทย์ครับ งงไหมครับ น้องงงไหมครับ ไม่งงนะครับ เขินอะ
ก็งงนิดค่ะ
น้องถามว่าไงนะครับ
คือหนูถามว่า คือตอนนี้หนูยังคิดไม่ออกว่าหนูจะเรียนมปลายสายไหนเพราะว่าหนูอยากเรียนต่อนิเทศแต่หนูไม่รู้ว่ามปลายหนูจะต่อสายไหน
อืม อืมถ้าอย่างนั้นเลือกเรียนวิทย์ก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
มันมีวิทย์อะไรบ้าง
พี่โฟกหนูมีอะไร
ที่โรงเรียนของเรา ครับว่าไงครับ
หนูอยากจะบอกพี่ว่า หนูรักพี่นะคะแล้วก็จะคอย support พี่แบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ วันไหนที่ฝนตกในใจพี่ก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่ในนี้ คอยกางร่มแล้วก็ ยอมเปียกไปพร้อมๆพี่สู้ๆนะคะ
อืมขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
อืมโดนใจมากครับทุกคน น้องเขาบอกว่า ถ้าวันไหน ฝนตกเนี่ย เนาะอันนี้น้องเขาบอกมานะครับ เดี๋ยวเรียบเรียงให้ฟัง ถ้าวันไหนฝนตกเนี่ย น้องและทุกคนในนี้พร้อมที่จะเปียกไปพร้อมกับพี่ แล้วพร้อมที่จะกางร่มให้พี่ในวันที่พี่เปียก โฟกจะไม่ยอมให้ทุกคนเปียกครับ ขึ้นรถมาให้หมด โฟกจะให้ทุกคนนั่งอยู่บนรถโฟกเอง งอ <laughs> อ่ะ มาที่คนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายของเรานะครับผม หนึ่ง สอง หยุด จะเป็นใคร ชื่อ คุณเอิญนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องครับ
เป็นรุ่นน้องค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุยี่สิบค่ะ
อ๋อ เท่าเท่ากันครับ เท่ากัน
พี่โฟกหนูเจอพี่โฟกที่มอบ่อยมากแต่หนูไม่กล้าไปเข้าไปหาพี่
ตอนนี้เรียนที่มอกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม เข้าเข้ามาทักทายได้ครับผมเข้ามาทักทายได้
คืน
ครับ
พี่โฟกขอแคป
มีอะไรอยากจะบอก
นะ
มีอะไรจะบอกทุกคนไหมครับ หรือบอก โฟกก็ได้ครับ
ค่ะก็จะขอให้พี่โฟกนะคะสู้ๆพวกหนูและทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่โฟกนะคะจะเดินอยู่เคียงข้างพี่ตลอดไม่ทิ้งพี่ไปไหนแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ อยากบอกอะไรกับทุกคนบ้างครับ ที่กำลังดูอยู่
ทุกคนก็สู้ๆนะคะ ถึงเราจะมีแต้มบุญแต้มบาปไปด้วยกัน
อืม โอเคครับโฟกเข้าใจคำว่าแต้มบุญก็วันนี้แหละครับ โอเค
แคปหน่อยได้ไหมคะพี่โฟก
ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
นั่นแหละครับ นี่ก็คือ ผู้โชคดีของเราห้าคนนะครับ ที่ ได้คุยกับเราไปในวันนี้ แต่ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปกันนะครับผม เดี๋ยวโฟจะหาเวลามาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวโฟขอตัวไปทำงานก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ รอติดตาม นะครับผมทั้ง ไอ จี ทั้ง Twitter นะครับ ว่าจะมี อะไรออกมา ใช่แล้วครับผม ก็ฝันดีนะครับทุกคนใครที่กำลังจะไปเรียนพรุ่งนี้ก็ ตั้งใจเรียนนะครับใครที่กำลังจะไปทำงานพรุ่งนี้ก็ขอให้ เอ่อตั้งใจทำงานนะครับ ถ้าช่วงนี้ฝนตกก็ขับรถระมัดระมัดระวังกันนะครับ แล้วก็ อืม สู้ๆนะครับ อย่าเพิ่งการ์ดตกกันด้วยใส่เอ่อ หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย นะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ ขอตัวลาไปทำงานก่อน นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ เรามีนัดนัดกัน อืม เดี๋ยวจะมาบอกเร็วๆนี้ นะครับ นะครับบ๊ายบายโฟไว้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปนอนได้แล้ว